ไปปรับปรุง เมื่อวันซืนมีคนส่งข้อความมาให้ผมทางอะไรเขาเรียกเมสเสจช่าง พี่น้องบางคนไม่ได้เล่น Facebook เลยก็เลยไม่รู้เรื่องนะ มันมีข้อความของผู้รู้ครูอาจารย์บางคนเสนอแนวคิดประยุกต์ เราได้อ่านแล้วมันอยู่ไม่จุแล้วอยู่ไม่จุเลย ประยุกต์อะไรอ่ะ ประยุกต์ทฤษฎี การเมืองอิสลามประยุกต์ กับโลกสมัยใหม่ แปลว่าอิสลามของเราเนี่ยก้าวไม่ทันโลกใช่ไหมโลกเขาไปไหนต่อไหนแล้ว นี่เราจึงต้องมา ประยุกต์ นี่จะเอากันขนาดนี้นะ ผมก็ตั้งคำถามว่าแล้วมันต่างอะไรกับการสังคายนา เพราะศาสนาอื่นเขาเอาพระสงฆ์องค์พระเจ้ามาประชุมกัน แล้วจะเอายังไงก็ว่ากันมติคณะสงฆ์ ของเขาสังคายนากันหรือวันนี้เอาเรียกอาเลมอุลามามารวมตัวกัน มาประยุกต์ คำสอนของศาสนานะ จะทำอย่างนั้นหรือจะทำกับอิสลามอย่างนั้นหรือ และคนที่เสนอแนวคิดอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ไอ้โลไอ้ควัก ไม่ใช่ เป็นคนมีความรู้เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยโอ้ย เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์เสนอแนวคิดประยุกต์ และประยุกต์มันคืออะไรอ่ะภาษาไทยไหมเนี่ยประยุกต์ พี่น้องเข้าใจไหม เดี๋ยวก่อนไม่ต้องไปถามอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยถามพี่น้องเลยเนี่ย จบป .4 อ่ะใครจบป .4 ยกมือหน่อย มันจบเกษมไม่ไปถามเอาป .4 ประยุกต์เข้าใจไหมประยุกต์ ฮะ ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงแปลว่าเอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยเอามาประยุกต์ ใช่ไหม ให้มันเข้ากับสถานการณ์ให้มันเข้ากับเหตุการณ์ไม่ว่าจะปรับใช้ จะปรับแก้จะปรับเปลี่ยนไม่ได้ทั้งนั้นในอิสลาม มันต้องปรับเราไม่ใช่ไปปรับคำสอนของศาสนา ถ้าจะประยุกต์นี่ต้องประยุกต์เราให้เป็นคนที่เข้าใจให้เป็นคนที่เอารู้เอาชี้ศาสนาเฮ้ยจะไปประยุกต์ ไอ้คำสอน เพราะงั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกอัมละฮุมชุรกะหรือว่าพวกเจ้ามีหุ้นส่วน มีหุ้นส่วน ยังไงอ่ะจะมา ช่วยคิดช่วยแก้ช่วยปรุงช่วยอะไร มีหุ้นส่วนไหมมีส่วนร่วมไหม มีส่วนร่วมด้วยเหรอ ฮะ ไม่มี มีส่วนร่วมมาลัมยะซัมบิฮิลละในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงอนุมัติ เพราะงั้น อิสลามตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยบริสุทธิ์บรรดาอุลามะนักวิชาการในอดีตเนี่ยเขาไปศึกษาทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้ปฏิบัติหรือเชื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของหลักฐาน เขาไม่ใช่ประยุกต์ เพื่อเอามาให้เข้ากับตัวเราหรือให้เข้ากับโลกไม่ใช่เอาอิสลามไปรองรับความคิดของชาวบ้าน ประชาธิปไตยกำลังเบ่งบานแล้วเริ่มมาประยุกต์อิสลามไปสอดคล้อง ประยุกต์อะไรประชาธิปไตย นี่ แนวความคิดบางเรื่องมันซึม อยู่ในซึม เราก็ต้องมานั่งชี้แจงโอ้ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะวันนี้ต้องช่วยกันนะ ทำให้อิสลามบริสุทธิ์ ทำให้อิสลามบริสุทธิ์เพราะถ้าอิสลามมันขมุกขมัวขมุกขมัวแล้วเราส่งต่อให้กับลูกเราหลานเรายังไง มันก็ขมุกขมัวขมุกขมัวไปเรื่อย หน้าที่ของเราก็คืออิสลามในตัวเราต้องบริสุทธิ์และส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังเหมือนอย่างกับคนยุคแรกๆเนี่ยเขาส่งต่อส่งต่อส่งต่อและคนที่ส่งต่ออิสลามแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยพี่น้องลองไปดูสิ ถูกฆ่าถูกขัง ถูกด่าถูกประณามโอ้ สารพัด ยิ่งกว่าเรา คนที่ทำหน้าที่ปกป้องศาสนายืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์ดูสิจนทุกวันนี้เนี่ยมันยังขุดมาด่าเลย เนี่ย ใครอ่ะเช่นใครบ้าง ฮะ อิบนุตัยมียะห์ เวลาได้ยินชื่อเรา กัดกรามกอดขอดกอบคิ้วขมวด ไอหัวหน้าวะฮาบี เฮ้ยอิบนุตัยมียะห์นี่เกิดก่อน อับดุลวะฮับ มุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮับต้องเป็นเท่าไหร่ กี่ร้อยปี เดี๋ยวไปเรียกอิบนุตัยมียะห์เป็น หัวหน้าวะฮาบีนี่มันยังไงวะ จะให้คนตายลุกขึ้นมาตามคนเป็นนี่มันยังไงวะมัน เนี่ยเวลามันจะกล่าวหานะด่าอิบนุตัยมียะห์ หรืออย่างเช่นเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮับที่มาฟื้นฟู จนกระทั่งมีรัฐ ซาอุดิอาระเบีย เป็นไง หัวโจกวะฮาบี เขาก็โดนด่าโดนประณามโดน เอ้ยแล้วอย่างเราจะไม่โดนเหรอ ถ้าเราพูดเพื่อปกป้องศาสนามันก็ไปค้านกับแนวคิดไปค้านกับอุดมการณ์ไปค้านกับความเชื่อไปค้านกับการปฏิบัติของคนทั่วไปคนนู้นเขาเชื่ออย่างนี้คนนี้เขาเชื่ออย่างนั้น หรือเราจะนิ่งเฉย ฮะ หรือเราจะบอกกล่าวเพื่อที่จะจำแนกให้พี่น้องได้เห็นเอ้ยไอ้นั่นใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นั่นถูกไอ้นี่ผิดนะ